อ๋อสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับ นี่มาดูควายเผือกกันนะครับ นี่ควายเผือกนะวันนี้ควายตัวเล็กก็มานะครับ นี่ดูฝั่งนี้บ้างโอ้โหตัวบะเอกเลยนะครับ ดูสิเห็นไหมเห็นไหมควายของเรานี่ ตัวเล็กกว่าตั้งเยอะนะครับ ดู เห็นไหม มาเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับ มาดูมาดูมาดูกัน นะ นี่นะครับ แต่ผมอ้าวแล้วพวกนี้มาทำอะไรอยู่แถวๆนี้เนี่ยโอ้โหซุกซนกันเหลือเกินนี่มาต้องเก็บมาด้วยนะครับ อุ้ย ดู นี่แต่วันนี้รู้สึกว่าเราจะเจอ ฝูงควายนะครับ เพียบเลย เห็นไหม โอ้โหเต็มไปหมดนะครับ ไปวิ่งตัดหน้าควายซะหน่อยครับ โอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย